ผมได้มีโอกาสไปร่วมงานบุญที่ต่างจังหวัด ไปเจอคุณยายท่านหนึ่ง อายุเกือบร้อยปีแล้ว แกยังแข็งแรง พูดคุยได้ดีมาก เดินเหินคล่อง ผมเลยถามแกว่า คุณยายครับ ทำไมคุณยายถึงได้แข็งแรงแบบนี้ครับ คุณยายยิ้มอย่างใจดี แล้วตอบว่า คุณรู้ไหม ชีวิตยายนี้ยึดถืออะไรที่มันง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ อย่างเรื่องศีลเนี่ย ยายก็ถือของยายแบบบ้านๆเลยนะ ไม่ต้องท่องจำอะไรมากมาย แค่เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน คำตอบของคุณยายทำให้เราฉุกคิดถึงเรื่องศีลห้าขึ้นมาทันทีครับ ศีลที่เราคุ้นเคยกันดีตั้งแต่เด็กๆ แต่พอโตขึ้นมา บางทีเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นเรื่องของคนที่เป็นนักบวชเท่านั้น แท้จริงแล้ว ศีลห้าไม่ใช่แค่ข้อห้ามห้าข้อที่ต้องจำให้ได้ แต่คือเครื่องมือที่ช่วยจัดระเบียบชีวิตของเราให้สงบสุข เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุข แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราสามารถพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นไปได้ มาดูกันทีละข้อนะครับว่า ศีลห้าที่เราท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย มันมีความหมายลึกซึ้งในชีวิตจริงแค่ไหน ศีลข้อที่หนึ่ง การไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เราท่องกันว่า ปานาติปาตา เวระมณี คือการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่โต แต่ในชีวิตประจำวันของเรา บางครั้งเราก็เผลอไปเบียดเบียนชีวิตอื่นโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น การพูดจาที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น การกระทำที่ทำให้คนอื่นต้องลำบาก การเอาเปรียบคนอื่น หรือแม้แต่การทำร้ายสัตว์เล็กๆ ที่เรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นทั้งสิ้น การรักษาศีลข้อนี้จึงไม่ใช่แค่ไม่ฆ่า แต่เป็นการฝึกจิตให้มีเมตตา ไม่คิดร้าย ไม่คิดเบียดเบียน ไม่ว่าจะกับคนหรือสัตว์ก็ตาม ลองฝึกมองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นอีกนิด เราจะพบว่าชีวิตเราจะสงบสุขขึ้นมากเลยครับ ศีลข้อที่สอง การไม่ลักทรัพย์ เราท่องกันว่า อทินนาทานาเวระโอนี คือการละเว้นจากการลักทรัพย์ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องของโจรผู้ร้าย แต่ในชีวิตประจำวันของเรา การลักทรัพย์ก็มีหลายรูปแบบนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ขโมยเงินขโมยทอง แต่กลับไปขโมยเวลาของคนอื่น เช่นนัดแล้วไม่มา หรือมาสายหน่วยไม่มีเหตุผลอันควร บางคนไปขโมยความคิดของคนอื่น แล้วเอามาเป็นของตัวเอง หรือไปขโมยผลงานของคนอื่นโดยไม่ให้เครดิต การรักษาศีลข้อนี้จึงไม่ใช่แค่ไม่ขโมยของ แต่เป็นการเคารพในสิทธิและทรัพย์สินของผู้อื่น รวมถึงการมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่นด้วยครับ ศีลข้อที่สาม การไม่ประพฤติผิดในกาม เราท่องกันว่า กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี คือการละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เรื่องนี้อาจจะดูละเอียดอ่อน แต่ในความเป็นจริง เป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ การรักษาศีลข้อนี้ไม่ใช่แค่ไม่ไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้ว แต่เป็นการฝึกควบคุมจิตใจ ให้เรามีความรักและความเมตตาที่บริสุทธิ์ต่อคู่ชีวิตของตัวเอง ไม่ทำร้ายจิตใจกันด้วยการนอกใจ ลองคิดดูนะครับ ถ้าทุกคนรักษาศีลข้อนี้ได้ ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะมั่นคงแค่ไหน สังคมก็จะน่าอยู่ขึ้นมากเลยทีเดียว ศีลข้อที่สี่ การไม่พูดโกหก เราท่องกันว่า มุสาวาทา เวรมณี คือการละเว้นจากการพูดเท็จ หรือพูดจาที่ทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่ในชีวิตจริง เราก็พูดโกหกกันบ่อยๆนะครับ บางทีก็พูดเพื่อเอาตัวรอด บางทีก็พูดเพื่อทำให้ตัวเองดูดี แต่การพูดโกหกบ่อยๆ มันทำให้เราต้องจดจำสิ่งที่เราพูดไป แล้ววันหนึ่งคำโกหกก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง และที่สำคัญมันทำลายความเชื่อใจที่คนอื่นมีต่อเราด้วยครับ การรักษาศีลข้อนี้จึงเป็นการฝึกพูดความจริง ฝึกที่จะซื่อสัตย์ต่อคำพูดของตัวเอง และฝึกที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เราพูดออกไป เพราะทุกคำพูดของเราล้วนแล้วแต่มีผลกระทบต่อผู้อื่นเสมอครับ ศีลข้อที่ห้า การไม่ดื่มสุราและของมึนเมา เราท่องกันว่า สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี คือการละเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมา ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องของสุขภาพ แต่ในทางธรรมแล้ว เรื่องนี้เกี่ยวกับการควบคุมสติครับ เพราะเมื่อเราดื่มของมึนเมาแล้ว สติของเราจะเลือนลาง ทำให้เราขาดสติที่จะรักษาศีลข้ออื่นๆ ที่เราตั้งใจจะรักษาไว้ บางคนพอเมาแล้วก็ไปทะเลาะเบาะแว้ง ไปพูดจาหยาบคาย หรือไปทำเรื่องที่ไม่ควรทำ การรักษาศีลข้อนี้จึงเป็นการฝึกที่จะมีสติอยู่เสมอ เพื่อที่จะทำให้เราไม่เผลอไปทำสิ่งที่ไม่ดี และสามารถควบคุมชีวิตของเราได้ในทุกสถานการณ์ อยากจะฝากไว้ว่า ศีลห้าไม่ใช่ข้อบังคับ แต่เป็นเหมือนเข็มทิศ ที่ช่วยนำทางให้ชีวิตเราไม่หลงทาง เป็นรากฐานที่ช่วยให้ชีวิตเรามั่นคง และเป็นประตูบานแรกที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบสุขในชีวิต ลองกลับมาพิจารณาดูนะครับว่าศีลห้าที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กๆ เราได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้มากน้อยแค่ไหน แล้วลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้ในทุกวัน แค่นี้ชีวิตเราก็มีความสุขขึ้นมากแล้ว
การรักษาศีลห้าอาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์แบบในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันจะค่อยๆ สร้างสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของเราอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับการปลูกต้นไม้ครับ ลองนึกภาพดูว่า ถ้าเราอยากจะปลูกต้นไม้ให้เติบโตแข็งแรง เราต้องทำอย่างไรบ้าง เราต้องเตรียมดินที่ดี ต้องรดน้ำพรวนดินทุกวัน ต้องให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือ ต้องปกป้องมันจากศัตรูพืชและสัตว์ร้ายต่างๆ ศีลห้าก็เปรียบเสมือนสิ่งเหล่านี้ครับ ศีลข้อที่หนึ่งไม่เบียดเบียนชีวิต เหมือนกับการสร้างความเมตตาในจิตใจของเราให้มันเจริญงอกงามอยู่เสมอ ศีลข้อที่สองไม่ลักทรัพย์ เหมือนกับการฝึกความซื่อสัตย์ที่เป็นรากฐานของความน่าเชื่อถือ ศีลข้อที่สามไม่ประพฤติผิดในกาม เหมือนกับการปลูกฝังความรับผิดชอบต่อความสัมพันธ์ของเรา ศีลข้อที่สี่ไม่พูดโกหก เหมือนกับการบ่มเพาะสัจจะที่ทำให้คำพูดของเรามีน้ำหนัก ศีลข้อที่ห้าไม่ดื่มสุรา เหมือนกับการรักษาสติที่เป็นเหมือนป้อมปราการคุ้มกันจิตใจของเรา เมื่อเราหมั่นดูแลต้นไม้แห่งชีวิตของเราด้วยการรักษาศีลเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ เราก็จะพบว่าชีวิตของเราจะค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างงดงามและมั่นคง วันหนึ่ง ผมได้คุยกับนักธุรกิจท่านหนึ่งครับ ท่านเล่าให้ฟังว่า ธุรกิจของท่านเติบโตได้ ไม่ใช่เพราะมีเงินทุนมากมาย แต่เพราะท่านยึดหลักง่ายๆในการทำธุรกิจ คือ ความซื่อสัตย์กับลูกค้า ไม่เอาเปรียบ ไม่ขายของเกินราคาที่ควรจะเป็น ท่านบอกว่า ทุกวันนี้ผมไม่ต้องโฆษณาอะไรมากเลยครับ แค่ลูกค้าบอกต่อๆกันไปว่า ร้านเราซื่อสัตย์กับลูกค้าไม่เคยเอาเปรียบ แค่นี้ก็มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายแล้วครับคำพูดของท่านทำให้เราเห็นชัดเจนเลยว่า ศีลห้าไม่ได้เป็นแค่หลักปฏิบัติทางศาสนา แต่เป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่สามารถนำมาใช้ได้จริงในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ลองสังเกตดูนะครับ คนที่รักษาศีลห้าได้ดี ชีวิตของเขาจะมีความสุขสงบอย่างน่าอัศจรรย์เลยแหละครับ ศีลคือกำแพงคุ้มกันชีวิต ถ้าจะให้เปรียบเทียบ ศีลก็เหมือนกับกำแพงคุ้มกันที่โอบล้อมบ้านของเราไว้ ลองนึกภาพบ้านที่ไม่มีรั้วไม่มีกำแพงนะครับ มันจะมีความเสี่ยงมากแค่ไหน ใครจะเข้ามาก็ได้ หรือเราจะเผลอเดินออกไปนอกเขตที่ปลอดภัยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ศีลห้าก็เช่นกันครับ มันทำหน้าที่เป็นกำแพงป้องกันเราจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ศีลข้อที่หนึ่งไม่เบียดเบียน ป้องกันไม่ให้เราไปทำเรื่องร้ายแรงที่อาจจะนำพาภัยมาสู่ตัวเรา ศีลข้อที่สองไม่ลักทรัพย์ ป้องกันเราจากการกระทำที่ผิดกฎหมายและศีลธรรม ศีลข้อที่สามไม่ประพฤติผิดในกาม ป้องกันเราจากการทำลายความสัมพันธ์ที่สำคัญในชีวิต ศีลข้อที่สี่ไม่พูดโกหก ป้องกันเราจากการสูญเสียความน่าเชื่อถือ ศีลข้อที่ห้าไม่ดื่มของมึนเมา ป้องกันเราจากการขาดสติ และทำในสิ่งที่เราจะต้องมาเสียใจภายหลัง เมื่อมีกำแพงที่แข็งแรง เราก็จะรู้สึกปลอดภัยและอุ่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น จิตใจของเราก็จะสงบสุข เพราะไม่ต้องคอยระแวงว่าจะมีใครมาทำร้าย หรือเราจะเผลอไปทำอะไรที่ผิดพลาด ที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเรามีศีลเป็นรากฐานแล้ว จิตใจของเราจะพร้อมที่จะพัฒนาไปสู่การทำสมาธิ และการเจริญปัญญาได้อย่างมั่นคง เพราะจิตที่บริสุทธิ์และสงบสุขเท่านั้น ที่พร้อมที่จะรับรู้และเข้าใจความจริงของชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง ดังนั้น ศีลห้าจึงไม่ใช่แค่การงดเว้น แต่คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตของเราเอง ลองค่อยๆ ฝึกทีละข้อนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้แน่นอน